โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยละกันนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับเกม Soul Land Reload ใน EP ที่ 12 มั้ง ก็ไม่เคยจำEP ของตัวเองนะ ก็เอาเป็นว่า มาดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรมาบ้างก็ เหมือนว่าจะไม่มีน่าจะมีกิจกรรม แพนเค้ก กิจกรรมแพนเค้กมา ก็ไม่เคยที่จะแบบอะไรฮะ เล่นกิจกรรมนี้แล้วได้ของแบบเยอะๆมา ไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงอะ แต่รู้แค่ว่าตรงที่มีหัวใจอะเป็นของที่ ตัวละครที่เป็น ที่รับ quest เราอะ ชอบมั้ง พอเป็นกลางหัวใจก็ น่าจะชอบเป็นพิเศษอะไรมั้งก็เลยเอา ตามก็กดไปตามนี่แหละแล้วก็ให้ไปตามนั้น ของเยอะจังวะ โอ้โห โอ้โหตอนแรกไม่มีบทหรือไงเนี่ยอ๋อนึกว่าแรกไม่มีบทโอเค โอเค เอาอาหารของกินไปเดี๋ยวได้ของหวานอ่ะ อันนี้คูณ2อันนี้ไม่รู้เอาไป เอาไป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 ให้หมดเอาไปให้หมด โอเค อ๋อแล้วก็มีข่าวดีสำหรับคนที่ ต้องการได้ Double S ซึ่ง กิจกรรมนี้ก็น่าจะมี เข้ามานานแล้วมั้งเพราะว่าผม login ไปประมาณวันนี้เป็นวันที่7เป็น1อาทิตย์แล้ว สำหรับกิจกรรมนี้เป็นการแจกเศษชิ้นส่วนของหมาฮงจิ้นระดับ Double S แล้วก็มีอะไรเงี้ยเป็นเกาะระดับ S 30 แล้วก็เป็น กล่องอะไรวะกล่องอะไรไม่รู้ เป็นกล่องของอะไรสักอย่างนะแล้วก็เป็นEXP เป็นการ up level ของตัวละคร Double S ในวันแรกก็จะแจกเป็นไอ้นี่มา นี่เศษชิ้นส่วนของหมาฮงจิ้นแล้วก็เป็นเหรียญ แล้วก็วันที่2ต่อมาก็ได้เพชร ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเวลาจำกัด login คือ2อาทิตย์ก็คือ14วัน ก็อย่าลืมมา login กันด้วย แล้วก็ต่อมาจะเป็นการ login 3วันเหมือนกันแต่เหมือนว่า อันนี้น่าจะเพิ่งเข้ามานะเพราะว่าผมเพิ่งจะมา login ก็คือเมื่อวานนี้ยังไม่เห็นมาเห็นในวันนี้ก็แสดงว่าเพิ่งมา เพิ่งรีแล้วเอากลับมาอีกครั้ง โอเคส่วนอันนี้เป็นกิจกรรมเผาเพชร ก็มาเอาเพชรแลกกับสิ่งที่ต้องการซึ่งผมไม่มีอะไรที่อยากต้องการสักเท่าไหร่ในตอนนี้ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมอะไรสักอย่างอ่ะขี้เกียจ แล้วก็ ไอ้นี่ กิจกรรมนี้ แนะนำเลย นะดูตรงที่ถงเพชรนี่นะ แล้วก็กดมา ท้ายสุดมั้ง ไม่ท้ายมั้ง อยู่ไหนแล้วไงนี่ WEEK โอเค น่าจะอยู่ที่2 4 6บล็อกที่6อยู่ที่แถบที่6นะจะมีการไซส์เพชรก็คือ นี่การซื้อ500เพชรนั่นก็คือเศษชิ้นส่วนของ Double S 1ชิ้น เอ้ยไม่เซลเป็นกล่องนี่เป็นกล่อง50ชิ้นก็คือ ได้50เพชรตกอยู่ก็ตกอยู่ที่1เท่าไหร่1กล่อง10น่าจะชิ้น1ต่อ10อันมั้ง10เพชรต่อ1ชิ้นน่าจะประมาณนี้ ก็สามารถเลือกDouble S ที่เราอยากได้ได้1ตัวเลย เพราะว่ามันจะให้แลกอยู่3ครั้งนี่มันจะมี0/3ให้เลือกนี่ซึ่งผมแลกไปแล้ว อันนี้ก็เป็น ฟรีมั้งน่าจะแจกฟรี อันนี้น่าจะแจกฟรีเพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้เพชรนะมันจะ เหมือนว่าจะเป็นการ ได้รับกล่องฟรีอันนี้เป็นการใช้เพชร500ก็คือ50ชิ้น ก็ระดับ Double S แจกก็มา ซื้อเอาเศษชิ้นส่วนของ Double S จะมี อะไรวะนี่เทพกระบี่ อะไรวะชื่ออะไรวะ อะไรวะเสินอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้อะ ก็เหมือนว่าเป็น ปู่เจี้ยนนะปู่เจี้ยน เป็น ปู่ของนิ่งหลงหลงนี่จะเป็นถังซานร่างอาวุธแล้วก็เป็น อะไรวะ ชื่ออะไรวะเป็นสัตว์วิญญาณอะมังกรมั้ง ชื่อ อะไรวะ จำไม่ได้วะ คิดก่อนต้าหมิงต้าหมิงแล้วก็หมิงอ่ะต้าหมิงน่าจะต้าหมิง แล้วก็จะเป็นนี่ จูจูซิง Double S แล้วก็ มี อะไรวะ สาย support อะไรวะ ลืมโอ้ยเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนก็แบบ เบอร์หน่อยก็สั่งเถอะแล้วก็จะมีการแลกไอ้นี่ด้วย1,200แลกไป ได้มา150เอาไป ซื้อไอ้นี่ ซื้ออาวุธ ไม่ถึงอาวุธที่เป็น ของที่ไว้อัพDouble S นะเป็นไอ้นี่เดี๋ยวแป๊บนึง นี่อย่างเช่นเราจะอัพ นี่เราจะอัพต้าหมิง เรากดไปตรงนี้แล้วก็มาที่ นี่เราต้องซื้อไอ้นี่มา ก็คือก็เหมือนกับเป็นอาวุธ ที่เราต้องซื้อซึ่งผมก็เก็บสะสมมาแล้ว ก็ตอนนี้ยังคิดอยู่ว่าจะอัพอะไร <coughs> เสียง โอเค ก็ต่อไป อันนี้ก็เป็น login ตามปกติ โอเค ก็อย่าลืมมาด้วยนะ อย่าลืมมาล็อกอินกันด้วยล่ะ แล้วก็เหมือนว่าจะมีคนถามมาด้วยนะว่าDouble S หายังไงก็ตามนี้ตามที่ผมบอกก็คือ กิจกรรม quest ไปเรื่อยๆมันจะมีที่ให้หาหรอก แล้วก็ สิ่งที่แบบจะหาได้แบบง่ายที่สุดก็แบบได้เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นกิจกรรมนี่แหละกิจกรรมที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็จะมีกิจกรรมใหม่ๆมาให้เราแลกเป็นเศษ ชิ้นส่วนของตัวละคร Double S โอเค แล้วก็ส่วน VIP น่าจะอัพตามเลเวลนะ น่าจะอัพตามเลเวลก็คือ ในช่วง VIP EV VIP 2 น่าจะประมาณเวล 20 ไม่ก็ 30 ประมาณนี้ ก็จะ ให้เราซื้อ VIP ขึ้นมา ก็เล่นอัพเวลไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะได้เอง ก็ประมาณนี้สำหรับVIP โอเค น่าจะหมดแค่นี้มั้งสำหรับกิจกรรมส่วนอันอื่นๆก็คงไม่มีอะไรเข้ามาแล้วก็จะส่วนมากจะ เข้ามาบอกว่ามีการกิจกรรมการแลกของ เศษชิ้นส่วนตัวละคร Double S ก็อย่าลืมไปแลกกันนะ ก็ถือว่าแจกหนักเหมือนกันนะตัวละครใครที่ชื่นชอบตัวละครตัวไหนก็สามารถไปซื้อ50ไม่ใช่50ดิ500 500เพชรต่อ50กล่องหรือ50ชิ้นส่วน ก็จะประมาณนี้คร่าวๆส่วนกิจกรรม วาเลนไทน์น่าจะหมดแล้วมั้งน่าจะหมดแล้วแหละ โอเคก็ซื้อๆไป มีอะไรก็ซื้อๆไป โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะใน EP ที่ 2 ก็จะมาแจ้งสำหรับ กิจกรรมแจก Double S กล่องเดียบ Double S ไม่เชิงว่าแจกดีเป็นการ ซื้อก็คือเราสามารถซื้อได้เราหาได้แค่สะสมเงินคือทุก EP ผมจะบอกว่าแค่ ให้เราสะสมตังสะสมเพชรเอาไว้เพื่อมาแลกกิจกรรมพวกนี้ คือผมจะบอกทุกครั้งเลย ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละบาย